โอ้โหเหมือนมันมืดเลยเนาะ เหมือนมันมืดๆเลยนะคะนี่ หลานชายไปเอาปลาร้ามาจากไสก็บ่รู้ หอมหอม มันเป็นปลาร้าตอนไหมคะ เออเนี่ย สวยหยิบออกมาใส่นี่ไว้ หูบ่เสียไปทอด ทอดปลาร้า ใส่กระเทียมหลายๆ ใส่พริกสด ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ต้มอยู่หม้อ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวสิห่อมากินข้าวเที่ยงนำกัน หอม เตรียมทอด เตรียมทอด เดี๋ยวเราจะเลือก พริกนะคะ พริกเราก็ มีเหมือนกัน อันนี้เป็นพริกสด เอาใส่ตอนที่เราทอดนั่นแหละ มันจะได้หอมๆ แล้วใครชอบกินเผ็ดก็กัดตุ้ยเลย มันก็จะได้จวดจ้าด นี่เลยค่ะ หลานชายมักกินเผ็ดอยู่ เอาใส่ให้เขา นี่ แล้วเวลาเราทอดปลาร้าแล้วเราใส่บักพริกเนาะ ใส่พริกใส่หอม หั่นลงไปคลุกเคล้าใส่กันเนาะจ้ะ มันจะมีรสชาติดีมาก อ่ะได้ละได้ละ ได้ ได้อะไรคะ ได้เครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทอด ปลาร้าเอามาแล้วต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เอาไปล้าง ล้างให้น้ำเค็มมันออกซะก่อนนะคะจะมาค่อยทอด ถ้าเราทอดเลยมันสิเค็มจนเกินไปนะคะ อันนี้เขาฮ้องปลาร้าปลาร้าปลายาง ปลายางหรือปลาย้อนบ้านแถวบ้านเนาะสิฮ้องปลาย้อน ปลาย้อนอยู่แม่นอยู่ดอกปลาย้อน <laughs> เนาะค่ะ มันเป็นปลาย้อนหนูปลาน้อยนะคะ เนี่ย เอามาทอด อร่อยนะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ไปหาซื้อเบิ่งเด้ออยู่แถวนครพนมมีหลาย นะคะ เป็นปลายางหรือปลาย้อนหนูปลาไอ เนี่ย เขาจะเอามาเฮ็ดปลาร้านะคะ เวลาเราเอามาทอดมันสิออกมันๆใส่หอมใส่กระเทียม ใส่พริก เอาลงไป นะคะ ทอดกรอบๆในจักหน่อยข้าวเหนียวจ้ำมันว้าย คักขนาดเลยเด้อจ้ะนะคะ เครื่องนะน้องสวยเตรียมไว้แล้วก็คือต้มหน่อไม้ วันนี้นะคะ ตอนเที่ยง จะทำไว้ให้คุณพ่อทาน ผู้ใดสิกินนำก็มาเด้อ เตรียมเครื่องไว้ นะคะ เนี่ยทอดได้อีกครั้งหนึ่งพอได้จ้ะนี่ เอามาใส่กระปุกไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้กินนานนะคะ เวลาเราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้กินโดนๆเนาะ อันนี้คือวิธีทอดปลาร้า ถ้าผู้ใด ลูกอีสาน กินปลาร้า บ่ลูกอีสานก็กินปลาร้าได้เด้อคุมื้อนี้ค่ะ กินได้ฮอดฝรั่งพู้นนะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ